ฟังง่ายๆเลยอย่างเงี้ยเขาก็เลยจะไปตั้งคำถามแบบสไตล์คนรวยๆในกลุ่มแก๊งก้อนไฮโซเขาอะไรอย่างเงี้ยพวกไฮโซปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยเขาอยากให้แบบ
แล้วจน แล้วจนอย่างฉันไม่มีสิทธิ์ฟังใช่ไหม
ฟังได้ก็ได้เอามาเผยแพร่หมดแหละแต่เขาแบบว่าอยากจะทำเป็นกลุ่มขึ้นมาเพื่อที่จะให้คนกลุ่มเนี้ยเขาฟังง่ายๆเพราะว่าบางทีแบบด้วยอย่างอาจารย์ยิ่งศักดิ์เนี่ยงานเยอะจะไม่มีเวลามานั่งตามอาจารย์นึกออกปะจะไม่มีเวลาโอกาสมาเขาก็แบบว่าอยากจะทำสั้นๆสั้นๆให้คนพวกนี้ค่อยๆซึมซับทีละนิดทีละนิดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
ใช่คุณเจมส์ที่เขาเป็นผู้บริหารหมอเสงเขาเป็นเจนใหม่เขาเป็นวัยรุ่นอย่างเงี้ยเขาก็แบบอยู่ในกลุ่มปาร์ตี้พวกไฮโซอย่างเงี้ยเขาก็อยากจะ เอาคนพวกเนี้ยมาได้ยินได้ฟังธรรมะเขาก็เลยแบบให้อาจารย์มาอัดแล้วก็รันคลิปแล้วเขาก็จะไล่ตัดไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ตายเดี๋ยววันหลังฉันเชิญเขามารายการฉันมั่งได้ไหมอ่ะ
คุณเจมส์เหรอ
ใช่ ว่าทำไม
ได้เลยทำไมจะไม่ได้ล่ะ
เขาถึงได้ หลงผิดเป็นชอบไปสนับสนุนอาจารย์เบียร์เพื่ออะไรอย่างเงี้ย
ก็โถนตีปากก็ให้อะนะหลวงพี่เป็นชอบ
ตะหลิวมีค่ะ
เออลองดูใครแข็งกว่ากัน
อุ้ย ก็ไม่ฝากบอกไว้นะเผื่อสมมติจับพลัดจับผลูไปเชิญเขา
ได้เลยได้เลยยินดีมาก
นะ อาจารย์วันนี้ก็งานไม่เยอะสิหลังสงกรานต์งานไม่ค่อยจะเยอะ
เยอะนะเยอะทุกวัน
เอาเหรอคะ
ใช่ลากยันมิถุนาเลยวันนี้ก็เดี๋ยวเนี้ย
อาจารย์ไปงานบวชของอะไรนะของแฟนคุณแพรรี่อุ้ยไม่ได้พูดอย่างนี้ไม่ได้ของพระฟอร์ด
อ๋อไม่ได้ไปไม่ได้ไป
เออ
เขาไม่ได้
ตอนนี้แพรรี่ก็คงจะเหงาเหงานั่งไลฟ์ขายแต่ปลาอินทรีนะ
เออไปเขาไม่ได้ขายปลาอินทรีช่วงนี้เขาขายทุเรียน
เอาเหรอ
ใช่หน้าปลาอินทรีหมดแล้วช่วงนี้ต้องทุเรียน
โอ
ทุเรียนทอด้เอ่ยทุเรียนสดเอ่ยเขาเรียกทุเรียนสดปะวะ ไม่ใช่มันจะมีทุเรียนลูกเขาเรียกทุเรียนอะไรเออทุเรียนสดสดอ่ะ
ทุเรียนใช่ขายทุเรียนลูก
เขาจะ ทุเรียนลูกเขาจะขายแบบแบ่งทุเรียนลูกเนี่ยคุณแพรรี่ก็จะขายใน แอปช่องน้ำเงินแล้วก็ทุเรียนทอดก็จะขายที่ช่องน้ำเงินด้วยแล้วก็ TikTok ด้วย
อ๋อเหรอ
ใช่
อ๋อแต่แหม
ขายช่วงนี้หน้าทุเรียนเนี่ยเขาจะขายทุเรียนดี
เนี่ยฉันอาศัยมานั่งคุยกับอาจารย์เบียร์เนี่ยนะฉันรู้ไหมว่าฉันน่ะมีปัญหาช่องของฉันน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวฉันก็โดนปิดเดี๋ยวเดี๋ยวฉันก็โดนบล็อกโดนนั่นโดนนี่
นี่ไงอาจารย์ก็โดนเหมือนกันเนี่ยช่องนี้เป็นช่องคนตื่นทำภาคปฏิบัติช่องหลักโดนปลิวไป1 วัน เย็นเนี่ยถึงใช้ได้ตอนทุ่มหนึ่ง
อ๋อ ของเรานะนั่งปุ๊บคนก็มาเยอะแยะแต่ขยันปิดซะเหลือเกินนี่อีตอตอเนี่ย
เออไปพูดโดนอะไรเนาะทำไมมันปิดจังเลยอาจารย์ก็ไม่รู้เหมือนกันมันปิดเพราะอะไรอาจารย์ยิ่งศักดิ์
นั่นล่ะสิทำยังไงได้ล่ะเราก็ต้องอาศัยหน้าโผล่ไปตามช่องโน้นช่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่นั่นแหละ
แต่เราไปไหนก็มีคนตามเยอะแล้วก็ยอดขายผ่านนะก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้รายได้เขาก็ได้จากเรานะ
บางทีมัน อูเขาไม่สนใจเลยยอดขายเป็นร้อยล้านเขาก็ไม่สนใจเพราะเขาใช้ AI จับ
อ๋อเหรอ
เขาไม่แคร์ใครเลยใครเป็นใครจะเป็นคนโด่งคนดังเขาไม่สนใจเพราะเขาไม่รู้ว่าใครเป็นใครอย่างเงี้ย ใช้ AI อย่างเดียว
เรามีอะไรทำลาย AI ได้บ้างอ่ะลองศึกษากันหน่อยสิ
โอ้ยอย่าไปคิดทำลายมันในพูดว่าทำลายมันเดี๋ยวปิวอีกแล้วเนี่ย
เหรออาปีไม่เป็นไรช่องอาจารย์ไม่ใช่ช่องฉัน
<laughs> แต่ดีจริงๆ
ช่องฉันปลิวไปแล้ว
<laughs> อ้าวอันนี้ไม่ใช่ช่องหลักอาจารย์ยิ่งศักดิ์เหรอ
อันนี้ไม่ใช่นี่มันช่องของอาจารย์ไม่ใช่เหรอนี่ไงคนตื่นทำภาคปฏิบัติ
ไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ย หมายถึงว่าช่องที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์ขึ้นเนี่ยไม่ใช่ช่องปกติของอาจารย์เหรอ
ช่องของฉัน แต่ฉันไม่สามารถจะไลฟ์ขายของปักตะก้งตะกร้าอะไรได้ฉันมาจอยแบบนี้ได้
อ้าวเหรอ อ๋อปักตะกร้าไม่ได้โดนแบนตะกร้า
โดนแบนตะกร้าโดนโน่นโดนนี่
อ๋อไม่โดนแบนช่องโดนแบนตะกร้าก็โดนแบนตะกร้าแสดงว่ามันมีปัญหาเรื่องขนส่งละสิหรืออะไรเพราะว่าโดนหักคะแนนเยอะอย่างเงี้ย
โอ้ยฉันโดนสารพัดเรื่องไม่รู้จะเรื่องอะไรทั้งหมดเลยวันนั้นนั่งไลฟ์อยู่นะอาจารย์คะชิมให้ดูหน่อยสิคะไหนหั่นให้ดูหน่อยสิคะเนื้อแน่นไหมฉันก็หยิบมีดมาถือแล้วก็เตรียมหั่นว้าว
อ๋อไม่ได้
ก็หาว่าฉันจะฆ่าคนเอามีดถือขึ้นมา อีหุ่นยนต์มันไม่รู้เรื่องอ่ะ
ไม่ได้ อย่างนั้นไม่ได้ วันนั้นอาจารย์อะรีวิวขนมปังไอ้ฟุตเค้กอาจารย์ยิ่งศักดิ์อะแล้วก็จะแบบว่า จะเอามีดเหมือนกันมาหั่นแล้วก็นึกขึ้นได้ตายไม่ได้ดีกว่าก็ต้องเอามือบีเอามีกินเอาให้ใช้มีดไม่ได้
เออใช่เขาห้ามไปหมดทุกอย่างเลยเนาะ
เออ ใช่มันไม่แยกแยะไงมันเห็นอะไรเป็นอาวุธไปหมดอ่ะ
นี่แหละถึงบอกว่ายังไงก็ตามระบบอะมันก็แพ้มาความสามารถทางสมองของมนุษย์แต่บางทีอะ
ต้อง
การตั้งมาตรฐานและใช้ระบบไว้มันก็สะดวกในหนึ่งระดับแต่มันไม่ได้เท่าสมองคนหรอก
ต้องมันแยกแยะไม่ได้
มันขาดคำว่าวิจารณญาณ
ต้องถูกต้องไม่มีวิจารณญาณ
และสัญชาตญาณเพราะอีหุ่นยนต์มัน2
ต้อง
บวก 2เป็น4นะ
ใช่ใช่มันไม่โยนิโสมนสิการเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะอาจารย์นัดละกันนะจะให้เราคุยกับอาจารย์อะไรนะกับ
คุณกิ๊ก
อุบาสิกากิ๊กมยุลิน
อุบาสิกากิ๊กใช่เดี๋ยวจะเชิญคุณกิ๊ก
ใช่อุบาสิกากิ๊ก
รอบที่แล้วอาจจะให้คุณกิ๊กขึ้นแต่ปรากฏว่าคุณกิ๊กอะไม่ว่างติดธุระเดี๋ยวรอบนี้ต้องนัดใหม่
ถ้าวัด อ๋อเธอไปต่างจังหวัดถ้าฉันจำไม่ผิดเธอไปอยู่ต่างจังหวัดแล้ว
ใช่ใช่ใช่รอบที่แล้วก็อ๋ออาจจะยิ่งศักดิ์ได้คุยกับครูเงาะไปรอบที่แล้ว
ใช่ครับ
อ่า
ใช่ก็ไม่เป็นไรเที่ยวนี้ก็นัดอุบาสิกากิ๊กอุบาสิกายิ่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็มาเจอกัน
เอออุบาสิกายิ่งแล้วเดี๋ยว หาอุบาสิกาอีกสักคนหนึ่งจะอุบาสิกาไหนดีเอาอุบาสิกาให้หมดเลยนะ
อุบาสิกาน้องยิ่งอย่างเงี้ยก็จะนั่งอยู่ด้วยแต่กลัวพูดไม่ทันอุบาสิกากิ๊กอะสิ
อาจารย์น้อง โอ้ยกลัวอุบาสิกาจิ๊กจะนั่งเข้าฌานละสิไม่มีเวลาพูด
เขาจะหัวเราะ อ่ะคืออย่างนี้ค่ะอันนี้ก็ว่าเรียบร้อยน่ารักอ่ะฉันอยากเกิดมาเป็นเบญจกัลยาณีแบบเขาเนาะ
เป็นได้ทำไมจะเป็นไม่ได้ล่ะแต่อาจารย์ยิ่งศักดิ์ไม่ยอมเป็นไง
โอ้ยฉันโวยวายขนาดนี้ยังกระเจ๊กตื่นไฟเป็นไปไม่ได้หรอก
อาจารย์ยิ่งศักดิ์มีแนะนำใครอีกสักคนหนึ่งไหม
ที่เขาสนใจธรรมะเหรอ หมอปลา
เอาหมอปลาเหรอ เออน่าเอาหมอปลามาเหมือนกันนะไม่เคยเอามาสักครั้งหนึ่ง
ถ้าหมอปลามาฉันสงสารอุบาสิกากิ๊กนะ
<laughs> เออว่ะมันจะไม่ไหวกันนะ
ใช่หมอปลาจะต้องทำวงแตกเชื่อฉันสิ
<laughs> แต่จริงๆก็น่าเหมือนกันนะให้มันมีตัวสงบสักตัวหนึ่งดึงไว้อย่างเงี้ยไม่งั้นมันก็จะแตกกระจายไปกันหมด
อาจารย์เบียร์ดีนะแล้วอาจารย์เบียร์ก็ต้องเตรียมขันน้ำมนต์เตรียมทุกอย่างศาสตร์ไว้นะเพราะหมอปลาชอบเลี้ยงผีแล้วเขาบอกผีมีจริง
เออเออน่าสนใจว่ะเอาหมอปลาเออไม่เคยพูดถึงหมอปลา
วันนั้นนะด่าให้ผีกระเจิงเลยเอาให้ผีกระเจิงเลยวันนั้นอะ
เออ ให้แกพูดในมุมแกก็ดีเหมือนกันนะว่าแกไปเจออะไรมาบ้างแล้วก็เราก็พูดในมุมของเราอย่างนี้เนาะว่าหลายๆมุมก็ดีเหมือนกัน
ใช่ จริงๆอาจารย์ยิ่งศักดิ์มีความรู้สึกว่าเรากำลังจะ education คือเรากำลังจะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของพุทธศาสนาความเชื่อหรือแม้แต่ใครที่เข้ามานั่งคุยแต่เขาเป็นศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามแต่เขาสามารถ
เออ
present ในแนวของเขาได้อาจารย์ยิ่งศักดิ์ว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์เป็นคนไม่ปิดกั้น อันนี้คือข้อที่หนึ่ง
อืม
ข้อที่สองแต่อีกหนึ่งเรื่องที่เรากำลังอยากจะสนใจก็คือเราอยากให้มี entertain ด้วยเราไม่อยากให้เป็น education รู้เราเป็น edutain
อืมใช่
คือเป็นการเรียนรู้แบบบันเทิงสนุกสนานมันจะทำให้จิตของเราสำราญพอจิตเราสำราญเสร็จหัวใจเราจะเปิดพอเปิดเสร็จสิ่งที่ควรจะรับรู้มันจะเข้าไปง่ายขึ้นอาจารย์เบียร์ว่าจริงไหมคะ
ต้องเลย จริงเลยเพราะอย่างน้อยทุกอย่างมันเป็นข้อมูลหมดให้เราพิจารณาเองรอบด้าน
ใช่ค่ะ
ดีมากเลย
ใช่ก็ลองนัดดูนะถ้าหนูไม่ติด มีคนมาชวนไปออกเดทเป็นนู่นเป็นนี่เรื่องอาจจะเสียเวลาให้อาจารย์เบียร์สักนิดหนึ่งก็ได้
ใครล่ะบ้านไหน
ใคร ฉันน่ะเหรอฉันก็ต้องมีคนมานัด
บ้าน บ้านพักที่ไหนเชิญไปออกเดท
ฉันก็ต้องมีอยู่แล้วแหมอาจารย์เบียร์คิดว่าคนอย่างฉันน่ะแหมไม่มีใครวอนเหรอยะ
โอ้ยไม่มีใครวอนเลยยะ เกลียดคำว่าวอนจริงๆเลยไม่มีใครวอนเหรอ
โอ้ย75ของฉันยังหอมฉุยนี่ยะ พอก่อนนอนน่ะฉันเอาข้าวคั่ว ฉันเอาพวกบรรดาสมุนไพรโปะทั้งตัวพอเช้ามาฉันกลิ่นกายฉันจะรุงไปหมดค่ะ
โอ้นี่แช่ว่านทุกวันเหรอเนี่ยนี่ไปแช่ว่านมาเหรอ
ว้าย กล้าพูดกับประวานอีกแล้วนะฉันไม่ใช่นี่ยะ ฉันแช่ข้าวคั่ว
นึกว่าไปแช่ว่าน
ฉันแช่ข้าวคั่ว
ขอข้าวคั่ว
ข้าวคั่วกับเครื่องต้มยำโปะไว้ค่ะกลิ่นฉันหอมเหมือนลาบเลยค่ะ
อ๋อเครื่องต้มยำ คุณพ่อวาน อ๋อ
อาจารย์นัดนะแล้วเดี๋ยวเราเจอกัน
ได้เลยขอบคุณอาจารย์ยิ่งศักดิ์มากๆเลยจ้า
อาจารย์เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยนะคะ
ขอบคุณมากเลยจ้า
ดูแลรักษาสุขภาพด้วยค่ะด้วยความนับถือนะคะ
อาจารย์ยิ่งศักดิ์เช่นกันจ้าสุขภาพแข็งแรงนะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์เบียร์ค่ะ
สวัสดีจ้าอนุโมทนาจ้าสาธุ
ส่งจูบได้ไม่บาปนะ
ไม่บาปส่งได้แต่ไม่รับเพี้ยงทิ้งลงกระโถน
ไม่พูดละ
เพราะว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์เดี๋ยวเขาปิดลงเองตัวเองลงเป็นแล้วนะ เมื่อก่อนเขาปิดตัวเองลงไม่เป็น
ป้าแล้วอาจารย์
หมอปลาว่ะนึกไม่ได้นึกถึงแกเลยเนาะ
มี เบอร์อยู่ครับมีเบอร์
เดี๋ยวติดต่อแกหน่อย ต้องพฤหัสไหนเนี่ย พฤหัสหน้าหรือเปล่าพฤหัสนี้ไม่ทันแล้ววันนี้พฤหัสปะ
ใช่ครับ วันนี้วันศุกร์แบบ
เอาวันนี้วันศุกร์เลยมาแล้วก็ต้องพฤหัสหน้า จะเป็นต้องพฤหัสไหม
ไม่จำเป็นครับ
ไม่จำเป็น
วันไหนก็ได้ลองดูหน่อย
วันไหนที่ว่างครับ
วันไหนที่ว่างว่างเย็น เดี๋ยวเอาคุณกิ๊กมยุรินนะอาจารย์ยิ่งศักดิ์แล้วก็หมอปลา อาจารย์นี่มันเป็นแขกรับเชิญศักดิ์เหมือนผู้การแต้มอะเนาะ แขกรับเชิญหลักอย่างเงี้ย มาบ่อยมาก
เป็นแขกรับเชิญนะไม่ใช่ พิธีกร
ไม่พิธีกรเป็นแขกรับเชิญหลัก หมอปลามาต้องมีอาจารย์ยิ่งศักดิ์ด้วยแล้วเอาคุณกิ๊กมานิดนึงเพื่อให้คุณกิ๊กมานั่งหัวเราะ เดี๋ยวจะมีสักวันหนึ่งอาจารย์ว่าจะจัด สักครั้งหนึ่งจะนิมนต์พระอาจารย์สมภพ นิมนต์คุณกิ๊ก นิมนต์ ไม่ใช่นิมนต์คุณกิ๊กนิมนต์พระอาจารย์สมทบเชิญคุณกิ๊กแล้วก็ เชิญคุณแพรรี่ สักครั้งหนึ่งให้คุณแพรรี่ได้เจอพระอาจารย์สมทบหน่อยและเดี๋ยวครั้งต่อไปก็จะเชิญเหมือนเดิมแต่จะเชิญเป็นอาจารย์ยิ่งศักดิ์ แล้วก็ใครต้องการจะร่วมบุญกับอาจารย์อาทิตย์นี้นะวันอาทิตย์นี้อาจารย์ไปโคราชนะวันอาทิตย์ ทำบุญร่วมกันกองพระป่าคนตื่นธรรมเพื่อวัดป่าทรัพย์ทวีธรรมารามหลวงพ่อกันหาสุกโม โคราชเขาใหญ่อาจารย์พาคนพันคนรถบัส21 คันไปกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ประมาณพันกว่าคนประมาณกว่า 1,200 คนนะดูทรงแล้วนะ แล้วก็ มีอาหารเช้ากลางวันเย็นเลี้ยงหมดทุกอย่างรถบัสไปฟรีทุกคนไม่มีเสียค่าใช้จ่าย แต่บุญจำนวนนี้ไม่ได้มาเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายกองนี้นะอาจารย์เอาไปเป็นกองผ้าป่าถวายวัด ใครต้องการร่วมบุญนะอย่าลืม สนับสนุนร่วมกันให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์นำเงินจำนวนนี้ไปใช้เพื่อการกิจการงานพระศาสนาสืบต่อไป ดังนั้นก็ให้เราทุกคนร่วมบุญกัน สามารถร่วมบุญได้ที่ ID Line @ สาธุ ID Line @ สาธุ A วงกลม SATU A วงกลม SATU ID Line @ สาธุ กดเข้าไปแล้วจะมีเมนูให้กด หรือกดหมายเลข3ก็ได้แล้วจะมีเลขบัญชีธนาคารขึ้นให้ เราก็เอาเลขบัญชีธนาคารนั้นนะโอนเงินเข้าไปได้เลยเป็นชื่อบัญชีของอาจารย์เองชื่อว่า ณัฐพลบุญสา ชื่อบัญชีณัฐพลบุญสาทุกคนสามารถร่วมบุญได้ปัจจุบันขณะตอนนี้กองบุญเรา 700,000 แล้ว อนุโมทนากับทุกคนด้วย 700,000 กว่าบาทแล้วตอนนี้ อีกไม่นานก็จะถึงเป้าหมายที่อาจารย์วางไว้ว่าผ้าป่ากองนี้อาจารย์อยากทำสัก1 ล้านบาท กองนี้นะ1 ล้านบาทตอนนี้ 700,000 กว่าบาทแล้วอีกไม่นานก็คงจะแตะถึงก่อนวันที่เราไปแน่นอน แล้วเตรียมตัวกองที่2ต่อไป กองผ้าป่าเพื่อกองผ้าป่าคนตื่นธรรมเพื่อวัดป่านาคำน้อย เราจะมีกองที่2 <coughs> ต่อเนื่องเลยเพราะวันที่25อาจารย์จะเดินทางเข้าไปวัดป่านาคำน้อยอุดรธานีเพื่อไปสักการะมุทิตาจิตหลวงพ่ออินทวาย เขาสักการะกันจริงๆในวันที่27แต่จะเดินเข้าไปวันที่25เพราะว่าอาจารย์ว่างวันนั้นเลขอย่างหนึ่ง27คนมันเยอะมากเกินไป เราก็เลยจะเข้าไปวันที่25ไปแบบไม่ต้องเยอะไปน้อยๆอะไรเงี้ยก็จะเป็นอีกกองหนึ่ง ร่วมกันอันนี้เป็นกองเดียวก่อนนะกองนี้ก่อนคือกองวัดป่าสัทวีธรรมาราม ผ้าป่าคนตื่นธรรมเพื่อวัดป่าสัทวีธรรมารามเป็นผ้าป่าที่อาจารย์จัดสร้างขึ้นเองนะไม่ได้เกี่ยวกับวัดนะ ทำเพื่อนำไปถวายวัดในนามของอาจารย์ในนามกลุ่มเราคนตื่นธรรม ในนามแก๊งเรา คนตื่นธรรม ผู้คอนโดตรงนี้สร้างสูงจังวะ ธรรมศาสตร์ ร่วมบุญได้ที่ ID Line @ สาธุนะ A วงกลม SATU ID Line @ สาธุ A วงกลม SATU ร่วมเท่าไหร่ก็ได้ตามกำลังทรัพย์ที่มีของตนเองนะ
สวัสดีครับ
โหร้านอาหารตัวนี้เป็นร้านจริงจังเลยเนี่ย
ไม่ครับ
มีคนมากินอยู่หรือวะเนี่ย อาจารย์ถึงแล้วเดี๋ยวจะลงแล้ว
จะเอาขึ้นไปเลย
รถคันนี้เหมือนรถคุณเจมส์เลย
ใช่ครับ
อาวาวใช่ครับ
อ๋อใช่เหรอ
ใช่ครับ
เอาคันนี้เป็นรถไฟฟ้าเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
อาจารย์เพิ่งรู้เนี่ยมันเป็นรถไฟฟ้า
ไม่มีท่อไอเสียไฟฟ้ารถไฟฟ้า
คนหาว่าอาจารย์กินน้ำท่อมโอ้ยให้มันหาไปเถอะ อยากจะหาอะไรก็หาไปเถอะ เพ้อเจ้อไปเรื่อยวันวันหนึ่ง ใส่ร้ายป้ายสีคนอื่น อาจารย์เชื่อเรื่องการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเบอร์ไหมคะเขาบอกว่าไม่ดี 1,990 ก็ถ้ามึงเปลี่ยนก็โง่ไปแค่นั้นแหละ กูด่าว่าโง่เลยเพราะไม่มีความฉลาดเหลืออยู่เลยที่คิดว่าเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์และชีวิตจะดีโคตรโง่โคตรปัญญาอ่อน
เสียตังค์ฟรี
โคตรไร้สาระ เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์เราจะทำให้ชีวิตมึงดีมึงทำให้ชีวิตมึงเจริญเนี่ยกูถามแค่เนี้ยแล้วคนสมัยโบราณ100 กว่าปีที่เขาเจริญกันได้เขาไม่มีเบอร์โทรศัพท์ แต่ทำไมทุกวันนี้มีเบอร์โทรศัพท์ขึ้นมาเจริญจะรวยจะจนยึดกันที่เบอร์โทรศัพท์หรือไงโคตรปัญญาอ่อน ไร้สาระสุดๆใครเปลี่ยนเบอร์เนี่ย
ตรงนี้เนาะ
ไปเสียเบอร์โทรศัพท์แพงๆไปเสียเงินเบอร์โทรศัพท์เยอะๆ ไม่ต้องบอกบอกเขาอย่าเปิด
อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดครับอาจารย์ไลฟ์สดอยู่
เดี๋ยวจะลง ตอนนั้นคุณเจไว้กี่โมง
บ่าย
โอ้ ขนาดเรามาเร็วกว่าปกตินะเนี่ยนี่มันใกล้เวลาจะบ่ายแล้วเนี่ย ร่วมบุญกองพระป่า ID Line @ สาธุนะ วัดป่าสัทวิต ธรรมาราม เดี๋ยวจะลงแล้วนะ อย่าลืมนะร่วมบุญกันเอาให้ถึงล้านหนึ่งถ้าถึงล้านหนึ่งแล้วก็ ส่วนต่อจากนั้นก็ ว่ากันไป เอ๊ะหรือเราแบ่งเป็น2ก้อนเลยดีวะ
สองบัญชีนะ
หมายถึงว่า สมมุติว่าเราได้2 ล้านอย่างเงี้ย ล้านหนึ่งก็วัดป่าสัพพวิธรรมารามเลยอีกล้านหนึ่งก็วัดป่านาคำน้อยเลย
จะได้ไม่ต้องปิด ดีไหมครับ
แล้วก็โอน
แล้วจะแยกยังไง
ไม่ปิดอยู่แล้วไม่เอาดีกว่าแยกดีกว่าเดี๋ยวมันงง
มันแยกยากมันชี้แจงยาก
แยกดีกว่า ส่วนที่เกินก็เกินไปเพราะว่าเราชี้แจงมันจะกลายเป็น2ก้อนไม่ได้เพราะว่าวันที่25อีกเราต้องการชี้แจงเลยแบ่งเป็นก้อนดีกว่าเอาเป็นวัดดีกว่าเอาไปวัดดีกว่าเดี๋ยวชี้แจงยาก
ครับ
ก็เดี๋ยวเอาเป็น รอบแรกก่อน แล้วอีกรอบหนึ่งก็คือตัดศูนย์อย่างที่อาจารย์บอกไว้ว่าคือวันที่20หลังจากโอนปุ๊บตัดเป็น0 บาทแล้วก็ชี้แจงอีกยอดหนึ่งแยกกันดีกว่าแยกดีกว่า เอาตัวนี้ดีกว่าง่ายๆส่วนที่เกินก็เกินของวัดป่าสัทวีธรรมารามไป ส่วนที่เกินกว่าล้านหนึ่งก็เกินไปก็ถวายวัดไปทั้งหมด ทุกอันถวายวัดหมดจะเกินกว่าล้านหนึ่งจะเป็นล้านห้าล้านหกก็ถวายวัดให้หมด ถวายของวัดป่าสัทวีธรรมารามให้หมด
ออกไม่ได้ พี่ขยับรถดิฝั่งนู้นมันยังว่างอยู่
อย่าลืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
ไม่ใช่เหรอ
ไม่เป็นไรคือ
แล้วขาเข้าพี่จะไปยิงข้ามมาเหรอ
อ๋อแล้วลงไม่ได้
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขยับสิพี่
ที่บ้านเวลาที่บ้านผมก็เอาอย่างเงี้ยครับเป็นทางชินแล้ว
อ้าวโอเค แล้ว
ได้หมด
เอาไปแล้วอนุโมทนานะอนุโมทนาจ้ะ เดินทางปลอดภัยไปไหนมาไหนกันเดินทางปลอดภัยนะอาจารย์ขอตัวลงแล้วเดี๋ยวเอาไว้อีกทีนึงเดี๋ยวขอดูก่อนว่าตอนเย็นอาจารย์จะไลฟ์สดไหม แต่เดี๋ยวเราจะเสร็จจากที่นี่คงไม่อยู่นานยาวนานขนาดนั้นเพราะขนาด5
ไม่นานใช่ครับ
โมงไม่น่าไหวเดี๋ยวบอกคุณเจมส์จริงๆเอาสัก2 ชั่วโมง
เดี๋ยวผมออกเองครับอาจารย์
สัก 2 ชั่วโมงก็น่าจะเกินแล้วน่าจะได้เหลือเฟือแล้ว
ใช่
กับคำตอบที่ตอบไว้แล้วก็เดี๋ยว เราจะได้ไปอาจารย์จะไปทำธุระตรงเซียรังสิตหน่อยหนึ่ง